สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ และผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงนะทุกๆเช้าวันจันทร์นะครับ พี่เจมส์จะมาอัปเดตนะครับรถหน้าร้านนะครับ พร้อมส่งพร้อมไปนะครับ ถึงหน้าบ้านคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับเริ่มจากคันแรกนะ คันแรกคูโบต้า L3408 DT คันนี้สวยๆนะ คันนี้สวยๆ ยางหน้าสวยๆนะครับ ยางหลังสวยๆ 34 แรง คันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะ ขายตามสภาพนะครับ 149,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้ คันนี้ 149,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ตามสภาพ ตามสภาพนะ คันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะ มาอีกหนึ่งคันนะ ขออนุญาตนะ คันนี้สามารถผ่อนได้ดาวน์ได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่ไม่ต้องการใช้เงินสดออกรถนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์คันนี้นะ ยันมา 39 แรง ปี 63 เลขไมล์600 ชั่วโมงนะครับ 600 ชั่วโมงสวยๆนะครับ ยางดี4เส้นบอกเลยนะครับ ยางดี4เส้นคันนี้ ยันมา 39 แรงรหัสนะครับ รหัสรถนะEF นะครับ 393T สวยๆ คันนี้ขออนุญาตมาอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับเอาไปลากถังน้ำยานะครับ เอาไปต่อพ่วงนะครับคันนี้นะลากเทรลเลอร์คันนี้นะครับ เป็นตัวเปล่านะ 32 แรงตัวเปล่า 259,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้สวยๆนะครับ คันนี้สวยๆ เดิมทั้งคันนะ ตั้งแต่หัวจดเท้านะ คันนี้ 259,000 บาทนะครับ ขออนุญาตมาอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ 32 แรง 200 ชั่วโมง จริง 200 ชั่วโมงจริงแท้ คันนี้นะ 200 ชั่วโมง สวยๆนะ คันนี้ตัวท็อปนะครับ คันนี้ตัวท็อป สวยๆ ใบดันกับตัดหญ้าใหม่นะ คันนี้อุปกรณ์ใบดันกับตัดหญ้าใหม่นะครับ 339,000 บาท รถปี 65 นะ 2 ปีเองนะ ให้รีบให้ไวเห็นคลิปนี้นะครับ 200 ชั่วโมง โอเค ขออนุญาตมาชมคันถัดไปคูโบต้า L4018 DT คันนี้ได้ท่อแต่งไปด้วยนะยางดีสี่เส้นบอกเลย คันนี้จัดองค์ทรงเครื่องแต่งให้แล้วครับ พร้อมใช้งาน บอกว่าพร้อมใช้งานนะ คันนี้ปี 61 ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ 1,400 ชั่วโมง ใบดันกับผานพวนนะ คันนี้ 40 แรงคันนี้นะครับ ใบดันผานพวนได้ท่อแต่งด้วย สวยๆนะครับ คันนี้ขออนุญาตมาชมคันถัดไป คันถัดไป 32 แรงตัวท็อปนะครับ 500 ชั่วโมงนะครับเขาบอกคันนี้ 500 ชั่วโมง สวยนะคันนี้ คันนี้สวยปากใบดันสวยๆยางดีสี่เส้นนะครับ คันนี้อุปกรณ์เป็นใบดันกับผานพวน 5 นะ คันนี้นะครับ 32 แรง32 แรงตัวท็อปนะ พี่เจมีตัวท็อปนะครับ329,000 บาท เท่านั้นเองคันนี้มาอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ 32 แรงเช่นกันนะครับ คันนี้จัดถูกที่สุดนะครับ เปิดเลยนะครับ 319,000 บาท คันนี้ สวยๆนะ คันนี้ยางดี4เส้นบอกเลยนะครับ ยางดี4เส้น 32 แรง เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ3สูบ 4 จังหวะสวยๆนะครับ คันนี้ 3 สูบ 4 จังหวะสวยๆ319,000 บาท อุปกรณ์ครบนะ คันนี้ใบดันกับผานพวน ใบดันกับผานพวน ใบดันผานพวนนะ สวยๆนะครับคันนี้ นอกจากนั้นนะครับพี่เยี่ยมยังจำหน่ายนะครับ หางตัดหญ้าติดกับรถแทรกเตอร์ หรือติดกับรถไถอ่ะบ้านๆเราที่เรียกว่าติดกับรถไถนะครับ เริ่มจากขนาด 80 เส้นนะครับ 22,000 บาทนะครับนะขนาด 1 เมตรนะครับ 23,000 บาทนะครับห่างกันแค่พันเดียว เลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับ 80 เซนใช้กับรถ 14 แรงนะครับถึง 24 แรงนะครับ 1 เมตรนะครับใช้กับรถนะครับ 24 แรงถึง 30 แรงนะครับ ขนาดเมตร 20 นะเมตร 20 ใช้กับรถ 30 แรงถึง 40 แรง 30 32 36 35 39 30ถึง 40 แรง 26,900 บาท 26,900 บาทนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งขนาดนะ ขนาด 1.4 นะครับ ใช้กับรถนะครับ 45 แรงนะครับ ถึง 50 แรง 45 47 50 49 ใช้ได้นะครับ พี่เจมส์ฝากพี่เจมส์ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวนนะครับนำไปใช้งานเองนะครับ ไม่รับจ้างใครหรือนำไปรับจ้างก็เฟี้ยวๆนะ มีแต่รถเครื่องดีๆนะครับ ไปรับจ้างนะครับ พี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์สาขา 3อำเภอแกลงนะครับ ฝากด้วยนะครับ เบอร์โทรพี่เจมส์0835388071 ครับ ขอบคุณมากครับ